ทางของผู้สละ ธุดงค์คือการฝึกสละสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อขัดเกลากิเลสในใจให้เบาบางลง พระที่ออกธุดงค์ไม่ได้ไปหาความลำบาก แต่ไปหาความจริงในใจตัวเอง ในพระวินัยกล่าวไว้ว่า มีธุดงค์อยู่ สิบสาม ข้อ เช่น อยู่ป่า ฉันมื้อเดียว ใช้ผ้าบังสุกุล ไม่สะสมของ ไม่เลือกบ้านบิณฑบาต และไม่นอนเลย ทุกข้อล้วนมุ่งไปสู่เป้าหมายอันเดียวกัน คือการฝึกให้ใจเรียบง่าย ไม่ยึดติด และเห็นความพอเพียงในทุกลมหายใจ แท้ที่จริงแล้ว ธุดงค์ไม่ใช่แค่การเดินทางในป่า แต่คือการเดินทางกลับสู่ใจ เพื่อรู้จักตัวตนที่แท้จริง และปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะเมื่อใจเบา ความสงบก็ปรากฏ การธุดงค์ที่แท้จริง คือการเดินกลับสู่ความสงบในใจเรานั่นเอง